สีผิวพรรณนี่โอ้โหแทบแบบพูดง่ายนะครับแทบจะเป็นทองเลยเหลืองอร่ามงามมากนะครับนั่นคือ ครั้งแรกที่ลุงนนท์ได้เห็น นะครับ ก็มีความปลื้มปิติ เป็นอย่างมากนะครับพอช่วง ที่พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่9ท่านสวรรคตใช่ไหมลุงนนท์ก็ไปช่วยงานพอไปช่วยงานปุ๊บ ก็ทำให้ลุงนนท์เนี่ยนะครับได้เห็น ในหลวงรัชกาลที่10นะครับเห็นระยะไม่ห่างนะครับใกล้ๆนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านขับให้เขาเรียกว่า นายทหารนะครับขับรถเข้ามาใกล้ๆจุดที่ลุงนนท์อยู่นะครับทั้งพระเทพนะครับทั้ง องค์หญิงเล็กแล้วก็องค์พาเห็นทุกคนนะครับ แล้วช่วงนั้นไม่มีใครอยู่แล้วลุงนนท์จะเห็นพระองค์ท่านแล้วก็รัชทายาทเนี่ยเห็นทุกวันนะครับตลอดระยะเวลาที่ลุงนนท์อยู่ที่ ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับตามที่ลุงนนท์ได้เล่านะครับก็เกิดความปิติเกิดความซาบซึ้งนะครับพอเล่า เมื่อไหร่นะครับน้ำตาคือบ่อน้ำตาของลุงนนท์เนี่ยจะตื้นมากนะครับก็จะไหลออกมาตลอดเวลา นะครับ ก็เมื่อวานนะครับก็เลยเล่าเรื่องราวว่าลุงนนท์ไปพบใครบ้างไปเจอใครบ้างไปเจอกับ ผู้แทนองค์พา นะครับหรือว่าเลขาของ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพานะครับท่านดร.อาทรจันทร์วิมลนะครับก็ได้เจอแล้วก็ได้รู้จักกับท่าน พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพในขณะนั้นนะครับแล้วต้นมะขามที่อยู่ทางฝากฝั่งของวัดพระแก้วนะครับนั่นก็คือผลงานส่วนหนึ่งของ ทีมงานของลุงนนท์ที่มีโอกาสนะครับได้ไปช่วยเหลือนะครับสวัสดีครับพ่อเอกครับ มาแล้วลุงผู้มาแล้ว ลุงผู้ว่ากูปวดหลังอยู่ว่าอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวพ่อเอกรอก่อนรอก่อนนะครับ เพียวไปไหนเพียวอ่ะเพียวอ่ะ ว้ยเพียว เนี่ยพ่อเอกหิวเข่าแล้วเนี่ย ปิลลี่อยู่บ้านกบฮอนแดมเห็นคือเก่าแล้วนั่นโอ้ยทั้งสองคนมาน้องมาตามาน้องรักมา น้องละวันนี้ให้เรียกน้องรักมา สิเอิ้นลูกรักก็ได้เพราะว่าเกิดรุ่นขนดากเขาอีกมา เร็ว <laughs> เห็นไหม สั่งได้พี่น้องนะครับ ขออภัยคือลุงนนท์หยอกๆกันน้องๆนะ เห็นไหมพอลุงนนท์กระตุกหนวดที่นึงเนี่ย ทั้งเพียวทั้งต้าเนี่ยโอ้โหลุกปุ๊บเลยเห็นไหมเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้มาแล้วเนี่ยโอ้โหหุ่นลำบึกเลย ตาเอ้ยสวัสดีพี่น้อง FC ก่อนนั่นปานนักมวยวะ <laughs> สวัสดีตาโอ้ เอาเลยถวายแล้วเรียบร้อย ครับก็ขอบคุณพี่อ๋อยขอบคุณคุณปิยพรอินทสุวรรณขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับลุงนนท์นะครับขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับนี่คือพ่อพาย นะครับก็ได้ เนี่ย นอนไหมนอนไหมนอนไหมพี่น้องดูที่นอนไหม โอ้โหสาธุ โอ้โห พ่อเอกมานอนหน้ากล้องลุงนนท์พอดีพอดีเลยพี่น้องเลย ดูน่ารักไหมดูอ้าวเอาขาวางดีๆโอ้โห เอาละเอาละนี่แหละคือบุญกุศลที่พี่น้องได้ทำร่วมกัน กับลุงนนท์กับควานต้ากับพ่อเอกกับควานเพียว นี่แหละเขาเรียกบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ดูใบหูเป็นยังไงใบหูหลูบไปข้างหลัง ลุกแล้วเนี่ยโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง พอเป็นกระใสใช่ไหมพ่อเอก เดี๋ยวพ่อเอกบอกว่าเดี๋ยวจะนอนให้ดูอีกอันนี้แค่เซิร์ฟว่าอย่างนั้นนะครับ คุณวรกมลสวัสดียามเช้าค่ะลุงนนท์สวัสดีครับน้องๆเจริญพรลุงเล่าเรื่องผีใหม่ เมื่อคืนฟังไม่จบเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนะมีหนึ่งเหตุการณ์มีสองเหตุการณ์ มีสองเหตุการณ์เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังคืนนี้นะครับแต่เรื่องของเขาเรียกว่า สัตว์ป่าที่มันมาจากฟากฟ้าป่าหิมพานต์นี่เดี๋ยวโอ๊คเขาจะมาถ่ายทำวันนี้นะครับวันนี้จะมีโอ๊ค